สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มากินแล้วเด้อ เมนูข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้อง นี่ข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้อง คือกินเละเทะคือเป็นไก่เทีย <laughs> กินเละเทะคือเป็นไก่เทียปะนั่น อันนี้กะหล่ำปลีกับผักสลัดจ้า บ่กินเละเทะคือไก่เทียหรอกพี่น้อง ข่อยถ่ายหลายคลิปโพด <laughs> ข่อยเฮ็ดหลายคลิป ข่อยก็เลยเป็นไก่เคียงสิจ้า ข้าวปุ้นซาวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ข้าวปุ้นซาวยายแก้ว แซ่บๆ คือวิธีทำคือไม่ได้ทำให้ดูหรอกจ้ะ มันง่ายเกินแม่ มันเป็น ตอนแรกข่อยก็เกียมปลาแดก ข่อยก็เกียมอันนั้นอันนี้อยู่แหละ แต่ว่าข่อยลืมถ่ายจ้ะ ประสาท เนี่ย ข้าวปุ้นซาวเด้อพี่น้องเนี่ย ข้าวปุ้นซาวยั่วๆ เลยจ้ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียง มันเป็นผัก เนี่ย โอ้ย เว้าหลายสิละจ้ะ มันก็จะหมดเวลา มันก็บ่ได้กินให้หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย บ่เนี่ย ผัก เนี่ย อื้อหือ เลิศ ได้ยินเสียงมันกรอบบ่ มา มา ยั่วๆ คำใหญ่ๆ โตๆ คำสุดท้าย มาเด้อจ้า มา ผักแกมผัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า โอ้ ติดคอ บ๊ายบาย แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด บ๊ายบายเด้อ